อู้
Good luck.
ตั้งแล้วเหรอ
ไกลไปปะ
ซูมมัน
นี่ โอเค แล้วเราก็ แล้วเราก็แขวนอย่างนี้นะ คน โอเค มันไม่ถนัด เอายัง เจอแล้วทุกคน
เป็นไป อันนี้นะคะ สับทำหน่อไม้ดอง อันนี้แบบคนเหนือ สไตล์คน
ฮานาโกะโน
ฮานาโกะ sit down ฮานาโกะ มานี่ มานี่
เอามาเอาใหม่ดูเมื่อกี้เสียงฉันด่าหมาด่าแมว
มานี่ sit down sit down โอเค
โอเคฉันฉันจะไม่พูดแล้วเธอพูดกับหมากับอ่ะอธิบายไปเอายังเริ่ม
โอเคค่ะ อันนี้เป็นวิธีการสับหน่อไม้ดองของคนเหนือ คนเหนือเขาทำแบบนี้ คนเหนือที่คนบ้านเราเราเป็นคนเชียงราย ทำแบบนี้ตั้งแต่รุ่น รุ่นยายใช่ไหม บ้านเขาทำแบบนี้ สับสับ ถ้าจะดองด่วน ก็คือใส่เกลือนิดหน่อย จากนั้นก็เทน้ำซาวข้าวใส่ลงไป เก็บใส่ในกล่องในโถในโหล ในขวดอะไรก็ได้ ประมาณ สามถึงสี่วันก็จะเปรี้ยวแล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้ แต่ถ้าอยากเก็บไว้กินนานๆ ก็ใส่เกลือลงไปเยอะๆ แค่นั้นเอง
ใส่ข้างๆด้วยปะ ตัว
ปกติอ่ะ
ตัวข้างๆอ่ะใส่ด้วยปะ
ไอเนี้ยเหรอ นี่ไม่เอา กินไม่ได้ เดี๋ยวทำนี้ เอาเนียนใหญ่นะ เดี๋ยวจะทำหน่อไม้ดองกัน สับสับ เอาตั้งกล้องตรงนี้เหรอ อ่ะ สับไป
สับมือเจ้าของซะละ
นี่
เออ
สับนี่ ก็หั่นไป
พี่ว่าไปลายๆมันเอามาทำหน่อไม้ดองหมดก็ดีนะเพราะมันหั่นยากอ่ะ
มันเป็นฝอยๆไง
อืมต้องเอามาดอง
เวลาเราเอาทำหน่อไม้ดองแล้วมัน
พอยัง
เออ โอเค พอละ
อืมเอาอีกสักหน่อยก็ได้ มือโปรมากเลยนะคะทุกคนดูสิ
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง อร่อย อย่าไปซีเรียสของกินอ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก
เผื่อดราม่าใช่ไหม
เออ บางคนก็บอกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นสิ เราไม่ทำอย่างนี้นะ เราทำอย่างนั้นนะ อันนี้เราทำกินเอง เรากินแบบนี้
เดี๋ยวเขาไม่บอกใส่ถุงมือด้วยล่ะ
ไม่ใช่ทำกินเอง เราไม่ได้ทำขาย ใช่ไหมล่ะ เราทำกินเองค่ะ ไม่ใส่ถุงมือค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ชี้มือตัวเอง
ของบ้านๆไง
ไม่ต้องใส่เกลือแล้วงั้น
<laughs> เค็มที่มือ
เออ
เค็มที่มือตัวเองเนี่ยเราก็สับ ใครจะดองแบบเป็นแผ่นๆก็ได้
ซับสวยนะเนี่ย
แต่นี้มันเร็วดีไงใช่ไหมมันเยอะอ่ะ เราจะมัวมาฝานเป็นแผ่นๆเสียเวลา
ทุกคนนะ อันโน้นที่ปูทำ
พอยัง
พอแล้ว เอาไว้ไหนดูเรียกว่าใช้ได้ไหม
โอ้ได้หมดแหละ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห